โอเคครับผมวันนี้นะครับนะ มาทำคอนเทนต์หน่อยนะครับ มะนาวนะครับมะนาวกับ น้ำพริกนะครับ ถ้าใครกินนะครับนะใครชิมนะครับและทำหน้าเปรี้ยวนะครับจะโดนทุบนะครับนะอ้าว เฮ้ยน้ำลายไหล
ยังไม่ได้กินเลย
อ่ะลองเตรียมตัวนะครับ1 2 3อ่ะ เดี๋ยวเลย ตบผมเรื่องอะไรเนี่ย เอาผมเรื่องอะไรเนี่ย